สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราทั้งสองนะคะ ได้มาทำบุญนะคะ ปล่อยปลาและปล่อยเต่านะคะ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้แนะนำนะคะ การกล่าวคำปล่อยสัตว์นะคะ เป็นการกล่าวควรพูดอย่างไรนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจเคยไปปล่อยสัตว์ แต่ว่าไม่รู้ว่าควรกล่าวอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์ต่อตัวเราและต่อสัตว์นะคะ ซึ่งวิธีการกล่าวคำอธิษฐานในการปล่อยสัตว์นะคะ ตั้งนะโม3จบ หลังจากนั้นเราก็เปิดปากถุงสัตว์นะคะ ที่เราต้องการจะปล่อย แล้วเราก็กล่าวบทแผ่เมตตาให้กับสัตว์นั้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยการ กล่าวชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดของเราพร้อมกับอายุนะคะ แล้วก็จำนวนปลาที่เราได้ปล่อยไป ตามด้วยคำกล่าวต่อไปนี้ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่เราทั้งสองจะกล่าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหรันตุ อะหังสุขิโตโหมิ อะหังอวิโรโหมิ อนิโคโหมิ อัพยาปโชโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิ ข้าพเจ้า นายธนวัฒน์ ขุนทวี เกิดวันที่ 18 เมษายน และข้าพเจ้า นางสาวอังสุมาริน ขุนทวี เกิดวันที่ 30 ตุลาคม 2533 อายุ 23 ปี วันนี้เราทั้งสองได้มาปล่อยสัตว์ คือปลาไหลจำนวน 9 ตัว และเต่าจำนวน 2 ตัว ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้ข้าพเจ้าทั้งสอง ตัวที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากข้าพเจ้าทั้งสอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพเทวา เจ้าที่เจ้าทาง หลวงปู่โต และพญานาคราช จงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้าทั้งสอง และคุ้มครองสัตว์ ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจของบุญกุศลนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าทั้งสองให้กลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตสดชื่น สุขสดใสตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ขอให้พวกเจ้าเป็นอิสระรอดพ้นจากความตายในวันนี้ ขอให้พวกเจ้าเป็นทั้งหลายจงนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคล อุปสรรคศัตรูคู่แจ้ง โรคาพยาธิ ภัยพิบัติต่างๆ เสนียดจันไร อุบาทพยายม เดรัจฉาน วิชาที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว และจะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าก็ตาม ขอให้พวกเจ้าทั้งหลายจงนำเอาไปพร้อมกับพวกเจ้าเสียในวันนี้ บัดนี้ด้วยเถิด นับแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าทั้งสอง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด จงสำเร็จความปรารถนาเสียในวันนี้ บัดนี้ด้วยเถิด ขออานิสงส์แห่งการที่ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้ปล่อยสัตว์ทั้งหลายในวันนี้ จงเป็นประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย และจงเป็นประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งสอง ณ กาลนานบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ